ขอเชิญประชาชนชาวไทยเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น โดยประมาณ และสวนลุมพินีเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น โดยประมาณ โปรดแต่งกายสุภาพ กรุณาสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างขณะรอรับเสด็จ ตลอดจนยังคงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
เพื่อพ้องไทยได้พอเพียงอย่างยั่งยืน สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา องค์เจ้าฟ้านักพัฒนาสง่าศรี ทรงตรากตรำนำวิถีฟื้นชีวิต ทุกถิ่นที่มีทุกเข็ญด้วยพ้องไทย พระเมตตาเพื่อนพึ่งพาในยามยาก ทรงเพียรพาพลิกชีวิตให้สดใส ทรงฟื้นฟูทรงป้องกันระวังภัย เพื่อพ้องไทยได้พอเพียงอย่างยั่งยืน